สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผมบรรยากาศช่วงแลงๆครับ แดดลมลมตก5 โมงกว่าๆนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ตั้งเสียง เรียบร้อยแล้วครับ ครับ เสียงเรียบร้อยแล้วครับผม คุณพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตั้งเครื่องเสียงเรียบร้อยครับ โอ้ เสี่ยตั๊กครับผม
เสี่ยคานอครับผมเสี่ยคานอ
โอ้เสี่ยคานอสวัสดีครับ สวัสดีคุณคานอครับผม สุดยอดนะครับคุณคานอ
มีคุณแม่
โอ้ผมมันคุณแม่เหรอ
คุณซ่าคุณแม่
คุณแม่บ่มาบ่
คุณแม่กำลังมา
โอ้ตาเล่า
แล้วพวกวัดนี่ มันสิบกิบแล้วบ่
ผู้ใดมา ผู้ใดมาหยังอ่ะ นั่งแท็กซี่มาเลยไหม ฮะ นี่ครับเครื่องเสียงพร้อมแล้วครับพี่น้อง แสงสีเสียงนะครับ เหลือไฟนะครับ ครับ นี่ครับพร้อมนะครับพรุ่งนี้ไลฟ์สดนะครับ ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดนะผู้ใดมาจะใช้อีก มาใหม่บ่นี่มาใหม่บ่ เมื่อเบ็ด เมื่อเบ็ดมาใหม่บ่
กีตาร์มือกีตาร์อย่ามามือเบียดอย่ามามือเบียดมันมาใจคอบดี
เอามือเบสบ่ครับมือเบสมาใหม่บ่
มือเบสมาใหม่
สวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับมือเบียดมาใหม่
มือเบสมาใหม่บ่
แม่นครับใหญ่มาอยู่เลยแต่ยินข่าวว่ามือเบียด
ผู้เก่าเราบ่ไหวผู้เราบ่ไหวเออเราบ่ไหวแล้วเรา
แม่นเราบ่ไหวแล้ว ก็เลยขน
เราสบายเราสบายไปแล้ว
แม่นครับก็เลยขนของมา
นะเดี๋ยว
มาอยู่เลย
หน้าเจ้าคือใสแท้
ครับสวัสดีครับ
เจ้ามาใส่นี่
มาแต่บ้านครับ
ยาบามาแต่บ้านของบ่เสือ
<laughs>
เจ้าอยู่กรุงเทพตลอดเป็นบ่
สวัสดีครับ
มาแต่สีลมมาแต่สีลม
พะลุงมาส่งครับเราจะกลับกรุงเทพ
โอ้ มาจากกรุงเทพผมบ่นี่
สิกลับกรุงเทพ
โอ้ อาจารย์อีกจะไม่ใช้ขอถามเจ้าอีหลี
มาแต่บ้านครับ
เอ้าหน้าเจ้าคือบ่ได้ตากแดดตากหน้าเลยติ
คนกรุงเทพเนาะ
บ้านผมมันแดดแดดมาออก
อย่ามาเที่ยวข่อยอย่ามาเที่ยว
มาแต่ไส มาแต่ไส
ผมมาจากลาดกระบัง
โอ้ลาดกระบังเนาะเขาอยู่บ้านหน้าดำมึงมาจากลาดกระบังหน้าขาวมากเลย
ก็เลยหนาหนาหนาขาวครับ
โอ้ใส่เป็นแว่นอยู่พุ่นน่ะ
เออหนาแล้วใสอีหลีวะหาแดกดากเอ้ย
ใช้ประเด็นกับบ่สู่ดักจานเบิร์ดดอก
โอ้ละความไล่เห็นบ่
ถึงรถอ้อมไปตะเบิง
มันในมองนั่นเขาเนาะ
พี่น้องครับ
มาไล่ทีเขาแล้ว
ด้วยความ
ชื่อเพิ่นมาไล่
เตรียมความพร้อมนะครับผมมื้อนี้ผมสั่ง มาจาก
แอฟริกาใต้
ชลบุรีนะครับผมเพื่อสิมาต่อเติม เป็นรถนอน VIP ของกานต์ชัย วิไลศิลป์นะครับ
อันนอนดีปานนั้นสวยบ่ตื่นกัน
หัวยังเบิด <laughs> ผมสั่งมาจากชลบุรีครับ เพิ่นเฮ็ดอยู่ เพิ่นเฮ็ดอยู่ อูต่อเรือของฝรั่ง ผมจ้างมา300,000
มาต่อหมองนอนให้เจ้า
เพื่อสิมาต่อรถนอน VIP ของกานต์ชัย วิไลศิลป์ เดี๋ยวสิ <laughs>
โอ้ยเดี๋ยวก็หัวรอเสียบ
หาแดกดากเอ้ย เข้ามาเป็นการเป็นงานได้เบิดตัวหัวเรายอเขาได้ยังไง เอา
โอ้ยใส่เสียงหัวเลย
ผมสั่งมาจากอูต่อเรือของฝรั่ง มาจากอังกฤษ เพิ่นปีกตัวมาได้3 ชั่วโมงผมจ้างมา300,000เพื่อที่สิมาเฮ็ด หมองนอนให้การใช้เป็นรถ VIP
เนี่ย
นะครับตอนนี้แล้ว
เดี๋ยว
บ่ได้รับมาหรอกอย่าได้นอนเฝ้าแต่หมองนอนแต่รถบัสอยู่ บ่ได้ลงแต่งหน้าแต่ง
จ้างชั่วโมงละแสนเดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิง สวัสดีครับนายช่างครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่ามาจากยุโรปคือบ่บอกภาษาอังกฤษเอา
โอ้นี่นายช่าง
ครับ
อ๋อเพิ่นว่าไทยได้อยู่นิดน้อยพูดไทยได้นิดหน่อย
มีน้อยมีน้อย
ตอนนี้รถผมที่นอนผมเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ
แอร์เรียบร้อยห้องน้ำเรียบร้อย
โอเคครับ ครับเย็นเจี๊ยบครับ
เดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่ง
โอ้ยโอ้โหจะมา
พี่น้องครับ
เดี๋ยวเข้าว่ะ
เกือบไป
เฮาก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับผมเพราะว่า เข้าไปกรุงเทพประมาณ 20มื้อเที่ยวนี้
เกือบเจ้าได้ป่ะนี่มีป่ะ เกือบเจ้าจะมีป่ะ
เดี๋ยวเขากับใส่อยู่นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเอามาขอยืมใส่ก่อน
เอารถนอนเฮาอันคือคนขึ้นหลายแท้
ไม่ยืมใช่
รถนอนเฮาคนคือขึ้นหลายแท้
ไม่ได้ใส่เกือบมาไปอีก
คนคือโอนอัวแท้รถนอนเฮา มันบ่แม่นรถนอนอันส่วนตัวบ่นี่ อ๋อนายช่าง
แต่บ่ทันได้ปฏิบัติงานไหม
นายช่างทำกี่คนเนี่ย
คนเดียวครับคนเดียว
คนเดียวใช่ไหม
ครับ
300,000นี่แพงไปไหม
สัก200,000ก็ได้ครับ
200,000เนาะเดี๋ยวไปดูก่อน
ได้เองกันเอง
เดี๋ยวเราพาจะไปดู
แต่ธุระ
โอ้ พี่น้องครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้องที่นอน VIP นี่บัตรนี่ ฮะแตกตาก สวยไหมสวยไหมที่นอนนี่
ที่นอนผู้ใด
อ่ะ ของขอเห็นไหม
มันมาซ้ำกันมันต้องเอาสูงซ้ำกัน
บอมันสิเอาผ้าห่มมาปูอยู่
เอามาปู
ผ้าห่มมาปูแล้วก็นอนบัดนี้
บอนี่ก็คือบ่ปิดไปเลยนี่
ปิดน้ำมูเจ้ายางลบไปลบไป
โอ้ยประตูหลังก็มียางประตูหลังผุดตัว
บอ คืนทั้งหนาคือเก่าหั่นล่ะ
เอาจังสี่ไป
ฮะ
มันจะบ่เสียเปรียบกัน
เป็นหยัง
ปิดให้มันเหมือนเลย
ปิด <laughs> บอเอาสั้นครับ
บ่ ปิดให้เหมือนทุกวัดเลยไหมปิดแถวกลางนี่ย่ำยางกันยังโดดขามกันเอา
บอ ครับประมาณเราจะเดินสายประมาณ20 วันนะครับเที่ยวนี้นะครับที่นอนการชัยนะครับสุดยอดมากนะครับ
โอ้ยพอเป็น20แล้วเดือนหนึ่งหมดแล้วนี่
เดือนหนึ่งบ่
เดือนเต็มเดือนเลยแล้วเดือนหน้าไหมเข้ามาเดือนมาดิ
แม่นเนาะ
แม่นเต็มเดือนเลยได้เดือนหน้าครับเห็นงานแล้วข่อยก็จะต้องหอบของย้ายบ้านมานี่
คอยเอาไปเมื่อเลยของคอย
ข่อยก็ย้ายบ้านมาเลยนี่
นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับเบาะ VIP สุดยอด เหลือแต่เอาผ้าห่มมา
เลยได้หอบของย้ายบ้านมา
สุดยอดมากเลย
เป็นไง
คุ้มค่าราคาเงิน
บุกขาเลย
200,000 บต. เอาแล้วไปใส่ละสร้าง ฮะ โอ้เจ้าก็เฮ็ดคือกันน่ะ
แม่นอะไรแล้วเอาไม้เราไม่เอามาให้เรา
200,000อีก200,000เป็น400,000แม่ง
เห็นอาจารย์เห็นอาจารย์เฮ็ดลูกศิษย์ก็ยังเฮ็ดตัว
ไม่เชื่อบ่ฮักบ่
อาจารย์เฮ็ดยังลูกศิษย์ก็เฮ็ดน้ำตัวเนาะ
เดี๋ยว
เขาเรียกว่าเขาไปเอาเล็กแหนมมาแล้วเขาไปเอาเล็กแหนมมาแล้วเล็กธรรมดาบ่ได้
เป็นว่า
เล็กธรรมดาเล็กธรรมดาฮัก เล็กแหนบ ไม่ก็ไม่ธรรมดา
สั่งมาจากอู่ต่อเรือชลบุรีได้นี่เฮ็ดเราเฮ็ดงานอยู่กับฝรั่ง
ใส่ต้องใส่เหล็กกล้ายังดีบ่เด้
อืม
เล็กกะเล็กน้ำพีพุ่นแล้ว
เออ
อืมดีตัวบ่ใส่เหล็กไหลหาแดกดาก
เล็กไรบ่ได้หมื่น
อืม โอ้มันเหมือน <laughs> โอ้ครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับผม โอ้ยเมื่อยได้เนาะเว้าหลายก็ได้พี่น้องเอ้ย
อะไรก็เมื่อยหัว
เป็นจังไดอัน
อะไรก็เมื่อย
จูบเยยจันนี่เป็นจังไดนี่ บ่กล้าเมื่อเลยไหม
ต้องคุยกันเลยว่าต้องคุยกัน
ฮะ
บ่ต้องคุยกัน
โอ้นวลละอองน้อง
เขากำลังจัดธุรกิจเขาอยู่
ฮะ ฮะ
เขากำลังจัดธุรกิจพันล้านเขาอยู่
บ่เฮ็ดหยัง
ครับ โฆษณาเขา YouTube
โอ้
ที่พี่น้องคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ พบกันคลิปหน้า ขอบคุณสวัสดีครับ
ครับเครื่องเสียงสายันซาวแบบว่าไลฟ์สดนะครับ บรรยากาศนะครับผมบรรยากาศ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ แต่วันนี้เราจะซ้อม6 โมงเย็นนะครับ ซ้อม6 โมงเย็นนะพี่น้องนะ นะน้องนะนะน้องนะครับ บริษัทค้ำคูณศรีสุข น้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งคิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอนดื่มทุกวันล้างพิษทุกวันโสมโอทีชีวิตโอเลยปุ๋ย ตารุ่งอรุณ จะได้ตัดบ่เนาะผมนี่ เอกเมื่อบ่ได้มื้ออื่นเช้าโอ้ไล่แล้วพุ่นแล้วเนาะเอาสิลงไปกรุงเทพจังได๋บัดนี้
ไปรัดรายการไปเก็บมือก่อน
อ๋อหม่องเก่าที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือความช้า ก็หมดใส่ ที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือความช้า แก๊งนี้แก๊งงูสิงตาเดียวนะครับนี่ นี่คือหัวหน้าแก๊งนะครับ พอพญาอาทิตย์แก๊งงูสิงตาเดียวครับ แก๊งปล่อยน้ำใส่หน้าน้องมัน <laughs>
ผู้ใดลงเขามานี่ ถือว่าจุกแล้วครับ
จุกทองหน่อยเลยนะ
อีหยังจุก หิวเข่าบ่
เออครับ
จุกนี่คือหิวเข่านะพี่น้อง
ผู้ได้ลงเข้ามาเนี่ยถือว่าจุกทองหน่อยเลยทีเดียวเชียว
ขอบคุณช่างหลายๆเด้อครับที่มาเฮ็ดที่พักให้นะครับผม นอนนั่นผ้าห่มปูนุ่มๆโอ้ยตะกี้ไปนะโอ้ยนอนข้างเดียวเอก นอนข้างเดียว มันพลิกบ่ได้ เดี๋ยวนี้ไปโดนนะครับ
จมเด้อแล้วคุกหนู
นี่หยังอ่ะ
โอ้ยซักผ้ามันขึ้น เนื้อวัว
มีบ่แม่นอันซักไว้แต่เมื่อคืนนี่
ตากก็แล้ว
โอ้ยมันแห้งแล้วมันแห้งแล้วมันแห้งแล้ว
บ่แห้งก็สิว่าตากพึ่งซะก่อนนะ
เออพึ่งโอ้บ่แม่นสมปะหน่อย <laughs> ตาเบิดลงคลิปเลยครับพี่น้อง ตัวฮักได้ไหมเนาะมึงไหนไหนไหนป๊าดไหมป๊าดเรานั่งโต๊ะข่อยเสียวไหม
ก็นั่งซ้อนสองคน
แม่นบรรยากาศชวนแรงๆครับผมพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับ
เดี๋ยวนะวะเสียงตะแลมาเลยนะเราเนี่ย
พรุ่งนี้อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับอ้าวเอกขายบัตรนะเอก
เดี๋ยวจะคลิป
เอาคลิปจะก้องไหม
บ่คอยให้เจ้าขายแหม
ขายคลิปคอย
บ่เปล่า
ครับพี่น้องกะพรุ่งนี้ครับอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเขานะครับกับซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มปิดนะพี่น้องนะเลขบัญชีกาซียูน้ำหน้าเพจ
หน้าเพจ
ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแล้วก็หน้า Facebook บอลโจก็มีนะครับ
แม่นผม
โอนเงินไปโอน
บัตรราคา
บัตรราคาเท่าไหร่พี่
129
129 บาทนะครับเสียงวิหกพบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อีหยังสิเกิดขึ้น
อีหยังสิเกิดขึ้น
เสียงวีหกสิมาลำเพลินบ่
แม่เอออาจ
ลำเพลินสิไปลำขอนแก่นบ่หรือจังใดพี่น้องต้องเข้ามาติดตาม
แม่นครับ
ผู้อื่นพอกันแน่นอนครับ
ซื้อบัตรจองตั๋ว
ไลฟ์สดกลุ่มปิด
ส่งสลิปไป
ซื้อบัตรจองตั๋ว
เอาสวนแจงยังเดี๋ยวมันห้าว่าค่อยขายแหม่ห่วย
มาสั่น
สุดเลยเนี่ย
เอาไหมเบาแล้วก็ลากคลิปให้นำ
กะซื้อบัตรจองตั๋วแล้วก็ส่งสลิปไปนะครับในกล่องข้อความของเพจนะครับแล้วก็เฟซบอลโจมันก็จะส่งลิงก์เข้ามาให้นะพี่น้อง
ครับ
เท่ากับกดเข้าไปท่านก็จะได้อยู่ในกลุ่มปิดนั้นดูเต็มอิ่มเลยมืออื่นนะครับ
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับผม
พบกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ